สวัสดีค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ นี่จะเป็นไม้ เดี๋ยวไล่ไปทีละอย่างนะคะวันนี้มีทั้งมีไม้ป้าย มีไม้ป้ายอยู่3อย่างเนาะแล้วก็บอนเก่านะคะ ราคาเบาๆเลยค่ะ เริ่มกันที่ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะ ต้นที่1ค่ะ ต้นที่1ท้าวหิรัญพนาศูนย์ค่ะ ราคา50 บาทค่ะ ป้ายสวยๆเลย กระถางที่1นะคะท้าวหิรัญพนาศูนย์กระถางที่1ค่ะ ท้าวหิรัญพนาศูนย์กระถางที่2ค่ะ ป้ายสวยเหมือนกันนะคะท้าวหิรัญพนาศูนย์กระถางที่2ค่ะ และท้าวหิรัญพนาศูนย์กระถางที่3ค่ะ ชอบต้นไหนแคปภาพส่งหาอู add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ อันนี้เราอัดเทปวันที่ 4 พฤษภาคม 2556 ค่ะ ไม้บางตัวมี2กระถาง3กระถางหรือบางชนิดมีหลายกระถางนะคะ บางชนิดอาจจะมีแค่กระถางเดียว เพื่อนๆสามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ว่าต้นนี้ยังอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวอูเช็คของให้นะ ท้าวหิรัญพนาศูนย์มี3กระถางนะคะ1 2 3ชอบต้นไหนแคปภาพส่งมาทางไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นศิลาหุ้มทองค่ะ ศิลาหุ้มทองค่ะ กระถางที่1ค่ะ ฟอร์มสวยๆกระถาง4นิ้วค่ะ ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูหวานๆเลยค่ะ และศิลาหุ้มทองกระถางที่2ค่ะ ต้นนี้สีสวยมาก หวานมากค่ะ นี่ สีสวยมากเลยค่ะต้นนี้ ศิลาหุ้มทองกระถางที่2ค่ะ และศิลาหุ้มทองกระถางที่3ค่ะ หวานเหมือนกันนะคะ ศิลาหุ้มทองกระถางที่3ค่ะ อันนี้เพื่อนๆสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 098-2650905 นะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ เดี๋ยวใส่ข้อมูลติดต่อไว้ให้นะคะ สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นวิลาวันค่ะแป๊บนึงนะ วิลาวันนะคะ อันนี้มีแบ่งให้2กระถาง วิลาวันกระถางที่1ค่ะ วิลาวันนะคะ ถ้าใครชอบสายหวานๆนี่เชิญทางนี้ได้เลย แล้วก็วิลาวันกระถางที่2ค่ะ วิลาวันกระถางที่2นะคะ ต่อไป นำโชคค่ะ อันนี้เป็นนำโชคนะคะใบกลมป้ายแดงนะคะป้ายทุกใบนะคะ ป้ายทุกใบเลยนำโชคค่ะ50 บาทเหมือนกันอ่ะลืมบอกราคาค่ะศิลาหุ้มทองก็50 บาทนะคะวิลาวันกระถางละ50เช่นเดียวกันค่ะนำโชคก็ราคาพิเศษ50 บาทเลยค่ะ ค่าจัดส่งเหมาเหมานะคะส่งไปรษณีย์ไทยส่งด่วน EMS ค่ะ แพ็คส่งทั้งกระถางนะคะแพ็คแบบครอบแก้วนะคะส่งทั้งกระถางนะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่60 บาทนะคะอันนี้ราคา50 บาทเท่ากันหมดทุกกระถางเลยมีท้าวหิรัมพนาศูนย์ศิลาหุ้มทองค่ะกระถางที่1 2 3วิลาวันกระถางที่1วิลาวันกระถางที่2นำโชคค่ะนำโชคมีแค่กระถางเดียวนะต่อไปค่ะอันนี้จะเป็นพระนารายณ์ค่ะบอนเก่าใบแดงนะคะใบยาวกัดแดงนะคะพระนารายณ์ค่ะพระนารายณ์ตอนนี้มีแบ่งให้กระถางเดียวนะคะ50 บาทเหมือนกันค่ะ ต่อไปนารีบูรพาค่ะต้นนี้สวยมาก นารีบูรพาอันนี้อยู่ที่กระถาง6 นิ้วนะคะ กระถาง6 นิ้วนารีบูรพาต้นนี้เอาไป120 บาทค่ะ120 บาทค่ะหลอดใหม่ก็ป้ายนะคะเห็นชัดเลย สวยมากค่ะป้ายสวยมาก ต้นต่อไปอันนี้เป็นศิลาเพชรค่ะ ศิลาเพชรอันนี้จะเป็นหน้าแดงนะคะศิลาเพชรมี2หน้านะคะมีหน้าเขียวกับหน้าแดงต้นนี้เป็นหน้าแดงค่ะศิลาเพชรหน้าแดงนะคะอันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะเพื่อนๆกระถางนี้ อยู่ที่กระถาง6นิ้วนะคะ แบ่งปันให้เพื่อนๆไปในราคา120 บาทเท่ากันกับนารีบูรพาเลยค่ะค่าจะส่งเหมาเหมาอยู่ที่60 บาทรับกี่กระถางก็60 บาทนะคะ มีตอนนี้มีแบ่งปันอยู่ ไม่เยอะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสามารถโทรมาสอบถามก่อนได้เผื่อเพื่อนๆเพิ่งมาเห็นคลิปนะคะ สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้เลยค่ะว่าต้นนี้ยังอยู่ไหมนะคะเดี๋ยวอุดูให้นะคะว่ามีต้นมีของให้เพื่อนๆหรือเปล่านะคะจะส่งวันถัดไปหลังชำระเงินนะคะมีรอบจัดส่งทุกวันนะคะ เราจัดส่งทุกวันนะคะโทรได้ที่เบอร์ 098-265-0905 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องบอนสีเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ